ตอนนี้เราจะไปเที่ยว นะที่บานาฮิลเขาบอกว่าเป็นที่ที่สวยที่สุดนะก็มีก๊กอันแล้วก็เวียดนะเป็น สารถีนำเที่ยวในวันนี้นะเดี๋ยวมาดูว่าเมือง Da Nang เนี่ยมีอะไรที่สวยงาม เพราะว่ารู้สึกว่าคนไทยจะมาเที่ยวเยอะนะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้าตรงโน้นนะ ใช้เวลาประมาณสัก45 นาที นี่นะอันนี้ก็คือ จัวลินอึ้ง บานา นี่คือป้ายนะจัวลินอึ้ง บานา
Chứ không làm đi. Ừ. Nước ấy.
Is now back to normal operation. Thank you for your attention.
Nói xong đứng lại nữa.
เขาบอกว่าคนเยอะมากเลย ให้นั่งอยู่บนกระเช้า ไปเรื่อยๆก่อน ก็ ตัดสัญญาณไฟนิดหนึ่ง ให้ชมวิวก่อน
À, nó làm nó phải làm nó chặn chứ là nước nó xả xuống rồi sợ bị bóc cái cong bóc cái này nè.
À, cái này giống như nó nước chắc chắn sẽ chảy xuống thì nó có những đường nước chạy mạnh thì nó phải gia cố bằng nền bê tông.
Gia cố này gia cố từ trên kia luôn kìa, gia cố từ trên kia xuống luôn kìa, tại để sợ chóc này nè.
Dạ. Gia cố bằng nền bê tông.
ที่นี่นะเป็นจุดชมวิวของ Da Nang นะข้างล่างเนี่ยก็ได้เห็นเมือง Da Nang คนไทยตอนนี้มาเที่ยวเยอะนะ นี่ก็เป็นจุดเช็คอิน นะบานาฮิล นี่ก็อันนะเป็นคนเวียดนามแท้ๆนะก็คือครั้งแรกดาวเตียง <laughs> นี่ก็ดาวเตียง
1487 mét so với
Mực nước biển.
mặt biển.
สูงจากระดับน้ำทะเล 4,000 บนงานหรือเปล่า เอาหมดงานอัน
1487 mét.
1,487 เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเล
Đây nó có một cái gọi là The Land, Villa de Phong, làm theo kiểu Pháp.
ว้า คนไหนที่กลัวความสูงเนี่ยนะ
Lên đây, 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 đây.
No, Buddha, Buddha,
บูดาบูดาบูดา
Buddha.
Cao quá.
Okay, then we go back.
โอเคครับ ไป เราขึ้นไปสูงสุดเลยดีกว่า ไปนะ
Yes.
ไปกูนะ
We go here.
ถ่ายเลย ใครๆก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะ Da Nang เจ้า Yeah.
สิโล
ไป
ABM.
ตอนนี้นะฮะเราก็ แข่งกับไลน์
ABM ist der nicht der richtige.
บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ